สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาแนะนำสูตรชงแบบอร่อยอร่อยเลยนะครับ นั่นก็คือ เฉาก๊วยนมสดชาเขียวนะครับ ขนาดแก้ว16 ออนซ์ คราวนี้เรามาดูส่วนผสมกันเลยนะครับ ผงชาเขียว นมข้นหวาน นมข้นจืด นมสด เฉาก๊วย น้ำร้อนและก็น้ำแข็งนะครับ เรามาเริ่มชงกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ผงชาเขียว 1 ช้อนโต๊ะ น้ำร้อนแบบจัดๆเลยนะครับ 80 ml คราวนี้เราก็จะกรองกากชาทิ้งไปนะครับ จะสกัดเอาเฉพาะน้ำเขียวนะครับ น้ำชาเขียวนะครับ คั้นน้ำออกให้หมดเลยนะครับ โอ้ ชาเขียวหอมเหลือเกินนะครับ ชาเขียวที่เราใช้วันนี้ครับ ตรามังกรบินนะครับ คราวนี้เราก็จะทำส่วนที่เป็นนมสดนะครับ นมข้นหวาน 30 ml นมข้นจืด 20 ml นมสด 30 ml นะครับ คนให้เข้ากันนะครับ คราวนี้นะครับ น้ำแข็งขนาดแก้ว16 ออนซ์นะครับ เทนมสดลงไปก่อนนะครับ จากนั้นก็ชาเขียวนะครับเทเบาๆนะครับจะได้เป็นชั้นๆสวยๆนะครับ ชั้นล่างเป็นนมสด ชั้นบนเป็นชาเขียวนะครับ มองเห็นชัดๆเป็นสองสีสองโทนนะครับ คราวนี้เราก็จะทอบหน้าด้วยเฉาก๊วยนะครับ สังเกตฝาปิดแก้วของเรานะครับ ทำเป็นพิเศษเลยนะครับ แล้วก็ช้อนนะครับ เสิร์ฟแบบนี้เลยนะครับ ช้อนด้วยนะครับ ง่ายไหมครับท่านผู้ชมครับชงง่ายๆตามสไตล์สถานีรีวิวนะครับ แก้วนี้ราคาขายอยู่ที่ 30 บาทถึง 35 บาทนะครับ โอเคนะครับเสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเรา สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ